แล้ววันนี้นะครับเราจะมาแนะนำให้รู้จักกับบุคคลสำคัญของยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการของทางยุโรปนะครับ บุคคลท่านนี้ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อยุคนั้นมากเลยทีเดียว และท่านนั้นก็คือเลโอนาร์โด ดาวินชีนั่นเองนะครับ ดาวินชีนั้นเป็นชาวอิตาลี เป็นอัจฉริยะบุคคลที่มีความสามารถหลากหลายแขนง เป็นทั้งสถาปนิกแบบเรเนซองส์ นักดนตรี นักกายวิภาค นักประดิษฐ์ วิศวกร ประติมากร นักเลขาคณิต จิตรกร นักดาราศาสตร์ และนักวิทยาศาสตร์ และสำหรับผลงานที่ทำให้ดาวินชีเป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไป ก็คงจะเป็นงานศิลปะของเขา ยกตัวอย่างเช่น ภาพพระกยาหารมือสุดท้าย และก็ภาพโมนาลิซาอันเลื่องชื่อนั่นเองนะครับ สำหรับงานของดาวินชีนั้นได้สร้างคุณประโยชน์กับวิชากายวิภาคศาสตร์ ดาราศาสตร์ ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลแรกที่วางรากฐานด้านการบิน รวมไปถึงวิศวกรรมโยธา ด้วยความที่เป็นบุรุษที่มีจิตวิญญาณที่รักในศาสตร์หลายแขนง เลโอนาร์โดทำให้เกิดจิตวิญญาณของสหวิทยาการในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการของยุโรป และได้กลายมาเป็นบุคคลสำคัญของยุคนั้น มาดูประวัติคร่าวๆของดาวินชีกันนะฮะ เขาเกิดเมื่อวันที่ 15 เมษายน โดยที่ที่เขาเกิดนั้นอยู่ห่างจากหมู่บ้านวินชีของประเทศอิตาลีไปราว 2 กิโลเมตร บิดาของเขาชื่อว่านายแซปิเอโร ดาวินชี เป็นเจ้าพนักงานรับรองเอกสารของรัฐ ส่วนมารดามีชื่อว่าคาตาลีนา ในสมัยนั้นมาตรฐานการเรียกชื่อและนามสกุลยังไม่เป็นที่แพร่หลายนักในทวีปยุโรป ทำให้ชื่อและนามสกุลจริงของดาวินชีก็คือ เลโอนาร์โด ดิ แซปิเอโร ดาวินชี ซึ่งมีความหมายว่าเลโอนาร์โด บุตรชายของปิเอโรแห่งวินชี แต่เลโอนาร์โดเองก็มักจะลงลายเซ็นในงานของเขาอย่างง่ายๆว่าเลโอนาร์โด หรือไม่ก็ข้าเองเลโอนาร์โด เอกสารสำคัญส่วนใหญ่ของเขาระบุว่า เขาลงลายเซ็นว่าเลโอนาร์โด โดยไม่มีดาวินชีพ่วงท้าย ทำให้เข้าใจได้ว่าเขาไม่ได้ใช้นามสกุลของบิดาเนื่องจากเป็นบุตรนอกสมรสนั่นเอง เลโอนาร์โดหัดวาดภาพเองตั้งแต่เด็ก ต่อมาเมื่ออายุได้ราว 14-15 ปี คุณพ่อของเขาเกิดเห็นแวว เลยส่งผลงานไปให้เพื่อนศิลปินที่ชื่อว่า อันเดรอา เดล เวล็อกซีดู จากนั้นเลโอนาร์โดก็ได้เข้าไปฝึกงานในโรงศิลปะของศิลปินท่านนี้ ซึ่งเป็นโรงศิลปะที่ถือได้ว่าเป็นระดับต้นๆของกรุงฟลอเรนซ์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางศิลปะวัฒนธรรมที่สำคัญในยุคนั้น เช่น ศิลปินรุ่นพี่อย่างซานโด บอติเซลลี ซึ่งเป็นผู้เขียนภาพ The Birth of Venus และแล้วแววด้านศิลปะของเขาก็ได้แสดงออกมาให้เป็นที่ประจักษ์ เมื่อเขาอายุได้ 20 ปี เวอร์ล็อกซี่ได้ให้เขาช่วยเขียนภาพภาพหนึ่งขึ้น โดยให้เขาช่วยเขียนภาพวิวฉากหลังและก็เทวดาในภาพภาพนั้น และได้มีเสียงเล่าลือกันอีกว่า เมื่อเวอร์ล็อกซี่ได้เห็นฝีมือของศิษย์ผู้นี้ ถึงกับได้ลั่นวาจาว่าเขาจะเลิกจับพู่กันอีก หลังจากได้วาดภาพภาพนี้แล้วเวอร์ล็อกซี่ก็แทบจะเปลี่ยนไปทำงานแต่ด้านประติมากรรม และดูเหมือนว่าตัวเลโอนาร์โดนั้นจะเก่งเสียไปทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งศิลปะ ดนตรี กีฬา อาจจะเป็นเพราะเขาเป็นคนอยากรู้อยากเห็นเสียไปทุกเรื่อง มีไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นตลอดเวลา ก็เลยทำให้ตัวเขานั้นทำอะไรก็ไม่ต่อเนื่อง ตลอดทั้งชีวิตของเขานั้นเขียนหนังสือไม่เคยเสร็จแม้แต่เล่มเดียว และเขียนภาพเสร็จเพียง10กว่าภาพเท่านั้นเอง ตัวของเลโอนาร์โดนั้นนอกจากจะมีแนวคิดที่ค่อนข้างแหวกแนวจากคนในยุคเดียวกันแล้ว สไตล์การแต่งตัวของเขายังแหวกอีกด้วย ในขณะที่ผู้ชายในสมัยนั้นเขาสวมชุดยาวๆสีครึมๆกัน แต่เลโอนาร์โดกลับใส่ชุดสีกุหลาบชมพูอมส้มสิ่งนั้น ซึ่งทำให้การสไตล์แต่งตัวของเขานี้ค่อนข้างจะแหวกแนวจากคนทั่วไปในยุคนั้น เลโอนาร์โดนั้นเชื่อในพระเจ้าแต่เป็นพระเจ้าแห่งธรรมชาติ หรือก็คือแม่แห่งสรรพสิ่งนั่นเอง เขามีความคิดพ้องกับอริสโตเติลแต่ไม่ทั้งหมดเสียทีเดียว และได้แนวคิดมากมายจากกระแสมนุษยนิยม ขณะเดียวกันนั้นก็คิดต่างมากมายเช่นกัน และนักปราชญ์โบราณอย่างอะคิมิดิสก็ได้จุดประกายความคิดของเลโอนาร์โดเป็นอย่างมาก และเป็นแรงผลักดันให้เขาพยายามเรียนภาษาละติน แต่เขาก็ไม่เคยทนเรียนได้สำเร็จ ความไม่รู้ภาษาละตินจึงกลายเป็นปมด้อยเล็กๆของเขา เมื่ออายุได้ 24 ปี ดาวินชีถูกฟ้องถึง2ครั้งด้วยกัน ในข้อหามีเพศสัมพันธ์กับนายแบบอายุ 17 ปี เลโอนาร์โดถูกสั่งจำคุก 2 เดือนก่อนได้รับการปล่อยตัวออกมาเพราะขาดหลักฐานนั่นเอง เลโอนาร์โดไม่เคยแต่งงานและไม่มีวี่แววว่าจะมีคนรัก แต่หลังจากผ่านเหตุการณ์ดังกล่าวอีกหลายปีต่อมา เขาได้รับอุปถัมภ์เด็กชายหน้าตาดีคนหนึ่ง เด็กคนนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่ออิลซาไลโนหรือที่แปลว่าเจ้าวายร้ายน้อยนั่นเอง และในปีค.ศ. 1506 เลโอนาร์โดได้พบกับฟรานเชสโก เมลซี่ในวัย 15 ปี โดยฟรานเชสโก เมลซี่คนนี้ได้บรรยายถึงความรู้สึกของเลโอนาร์โดที่มีต่อตนเองไว้ว่า เป็นความรักที่ดื่มด่ำและร้อนแรงอย่างยิ่ง ย้อนกลับมาหลังจากเหตุการณ์โดนฟ้อง เลโอนาร์โดได้ลาออกจากโรงศิลปะของเวอร์ล็อกซี่ กลายมาเป็นศิลปินเดี่ยว และไส้แห้งเพราะไม่ค่อยจะทำงานสำเร็จ แต่ก็ยังมีคนจ้างเพราะฝีมือดี และในช่วงนี้นี่เองที่เลโอนาร์โดได้รับงานวาดภาพ Adoration of the Magi อันโด่งดัง แต่ภาพนี้ก็ยังวาดไม่เสร็จเหมือนเคย ยังไม่ได้เริ่มลงสีมีแค่ภาพร่างสีน้ำตาล แต่ก็กลายเป็นว่าโดดเด่นมีเอกลักษณ์ในยุคปัจจุบันนี้ และในอีก 5 ปีต่อมาเลโอนาร์โดได้ย้ายออกจากฟลอเรนซ์ไปอยู่เมืองมิลาน ว่ากันว่าเป็นเพราะเขาเริ่มเบนความสนใจไปยังสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และก็คณิตศาสตร์นั่นเอง หลังจากที่เลโอนาร์โดได้ย้ายออกจากเมืองฟลอเรนซ์ไปอยู่ที่มิลานแล้ว เขาได้ทำงานให้กับผู้ที่ทรงอำนาจเทียบเท่าตระกูลเมดิซีแห่งฟลอเรนซ์ นั่นก็คือตระกูลสฟอร์ซาแห่งมิลานนั่นเอง โดยเขาสัญญาว่าจะสร้างรูปประติมากรรมฟรานเชสโก สฟอร์ซาให้ขี่ม้าแบบยิ่งใหญ่อลังการ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาได้ออกแบบเป็นส่วนใหญ่นั้น ก็คือเครื่องจักรกลสงคราม แถมเมื่อออกแบบเครื่องยนต์กลไกไปนานๆเข้า เขาก็เริ่มเบนความสนใจไปที่คนในเมือง เลโอนาร์โดมักจะสะกดรอยตามคนในเมืองที่เขาติดใจทั้งวันเพื่อสเก็ตภาพบุคคลเหล่านั้น แล้วเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปกันแล้วนะครับ แต่ว่านะครับประวัติของอัจฉริยะจอมติ่งคนนี้ก็ยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีต่อที่คลิป 2 นะครับ ยังไงก็ช่วยฝากติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ